เรื่องนี้อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้หลายคนครับที่เป็นแฟนคลับเกมอย่าง Da Hood เนี่ยมีของขึ้นนะคุณผู้ชม เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนมองว่าเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกับพวกปัญหาในเกมไปอย่างเช่นพวกเรื่องเซ็ก เรื่องของการที่ในเกมมันมีการ toxic อะไรทั้งหลายไม่เกี่ยวนะคุณผู้ชมแทบจะไม่เกี่ยวเลยแต่มันเกี่ยวเรื่องของการที่แสดงถึงการเหยียดสีผิวครับหรือเหยียดคนผิวดำ ถามว่าในเกมเนี้ยมันเหยียดอะไร โอ้โหข้อมูลเนี้ยครับมาจากหน้าของ Twitter อย่างแคทนะคุณผู้ชมที่ทำการอธิบายครับยาวมาก <laughs> ยาวมากจริงๆแล้วก็พูดตรงๆว่าถ้าใครหลายคนที่ไม่ใช่คนที่รู้จัก วัฒนธรรมของทางอเมริกาหรือคนผิวดำจริงเนี่ย จะไม่เข้าใจครับคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เกินความรู้หลายคนมาก เออถามว่าเหตุผลมีอะไรบ้าง ต้องมาเปิดไล่ดูคุณผู้ชมเพราะมันมีเยอะมากจริงๆซึ่งตอนนี้ครับอยู่ที่หน้า Twitter ของแคทนะคุณผู้ชมที่ทำการโพสต์นี้ครับ อธิบายนะครับแล้วก็เขียนอธิบายตอนแรกเนี่ยครับโพสต์เป็นภาพนี้นะแล้วถามกันว่าคิดยังไงกับภาพเหล่านี้บ้างภายในเกมนี้ ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่ทราบนะครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยคือยังงงอยู่ซึ่งเธออธิบายครับว่าเนี่ย เกมเนี้ยมันตอกย้ำครับรูปแบบอันธพาลในแก๊งสเตอร์นะครับเป็นพวกแบบว่านักเลงถ้าใครที่ดูแบบพวก เกมอย่าง จี ที เอ San นะประมาณนั้นแหละคุณผู้ชม ที่รุนแรงครับของคนผิวดำส่วนใหญ่เนี่ยคือผู้ชายผิวดำโดยเฉพาะเกมเนี้ย ทำกำไรครับจากการดิ้นรนของพลเมืองอเมริกันผิวดำที่อาศัยอยู่ในชุมชนชั้นต่ำหรือเรียกว่า Hood The Hood นะคุณผู้ชม มันเป็นกลุ่มแก๊งอะครับเป็นเรื่องของพวกแก๊งสเตอร์อะเป็นพวกแบบ คล้ายๆนักเลงอะครับแต่เป็นของทางพวกอเมริกาเลยพวกเนี้ยอันนี้ผมพูดมากไม่ได้ครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ข้อมูลเนี้ย เราเป็นคนไทยอะเราอธิบายเยอะไม่ได้ครับใครที่ตามนี้จริงๆเนี่ย มาอธิบายแทรกได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆกับเรื่องของพวกแก๊งสเตอร์กับ The Hood ของพวกทางอเมริกา ซึ่งนี่ครับมีอธิบายเพิ่มเติมเนาะเป็นข้อสอง นี่ สังเกตมือสีน้ำตาลข้างล่างครับ ของสินค้าอันนี้เขาแปลแบบไทยนะของเวทเทอรี่ สิ่งนี้เนี่ยคือเสริมความคลั่งไคล้อุดมคติครับที่คนผิวดำเนี่ยใช้ความรุนแรง หรือเรียกว่าเป็น Tyrone Trend เป็นกระแสไทโรนนะครับใน TikTok ก็มีหลักฐานอยู่เรื่องนี้ว่าเกมเนี้ย คือ ส่งเสริมครับเรื่องเหล่านี้นะภายในเกม เป็นเขาเรียกว่ามองว่าเป็นสิ่งที่ตลกอันนี้ผมไม่ทราบมันคืออะไรจริงๆนะแต่เขาบอกว่าเป็น Tyrone Trend เออ คือเรื่องนี้เอาจริงเลยถ้าใครคนที่มองว่าเฮ้ยพี่เรื่องนี้มันงงมากว่าทำไมมันถึงอธิบายแบบนี้กันผมก็ไม่เข้าใจนะคุณผู้ชมเพราะว่า เป็นเรื่องที่ไกลตัวมากเนี่ยครับเป็นทางด้านของ ถุงมือเนี่ย สีดำเนี่ย เธอว่ามันเป็นเรียกว่าอะไรอะแสดงถึงคนผิวดำนะครับคุณผู้ชม เออ เป็นความเป็นแรงอย่างหนึ่ง ต่อไปอันที่สาม อธิบายครับเรื่องของไทโรนต่อนะคุณผู้ชม ชื่อไทโรนเนี่ยคือมันไม่เชิงว่าเป็นเหยียดนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยคือการใช้ชื่อเนี้ย มักจะใช้เชื่อมครับกับด้านของ คนที่เรียกว่าอะชื่อไทเรนไทโรนแล้วก็อันธพาลผิวดำครับคุณผู้ชมหรือ Black Trunk พวกโจรอ่ะพวกโจรที่เป็นแบบผิวดำ ที่อยู่ในด้านของกลุ่มแก๊งที่ไปปล้นคนยิงฆ่าคนพวกนี้ ซึ่งนะครับว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผล และเป็นเรื่องตลกล้อเลียนที่หลายคนเนี่ยทำกันมาเยอะมากครับ เออ อันนี้ก็เป็น TikTok นะคุณผู้ชมที่ก็มีการทำกันนี้ขึ้นมา คือเข้าใจยากมากเลยนะดราม่าเนี่ย <laughs> ถ้าผมอธิบายแล้วหลายคนไม่เข้าใจขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดได้น้อยมาก ผมต้องมานั่งไล่เปิดอ่านจากข้อความที่เธอพูดเนี่ย แล้วก็เนี่ยครับนอกจากด้านของ นอกเมืองเนี่ยคือก็จะมีภาพครับ เป็นเขาเป็นไทโรน gun shop คือเกี่ยวข้องกับด้านของตัวละครผิวดำครับอย่างไทโรนนะที่อยู่ที่ร้านปืน อีกครั้งหนึ่งครับที่เกมเนี่ยมันบ่งบอกเรื่องของการที่คนผิวสีคนผิวดำเนี่ย ใช้ครับความรุนแรงจากปืนหรือมีการแบบว่าแสดงถึงความป่าเถื่อน ซึ่งแน่นอนครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่คนป่าเถื่อนครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยคือ เป็นแค่คนที่อยู่ในสลัมเฉยๆแต่ภาพเนี่ยเป็นการแสดงถึงความที่ว่า กลุ่มคนที่เป็นคนผิวดำหรือว่าไทโรนพวกเนี้ย เหมือนรุนแรงคุณผู้ชมแบบใช้ปืนต่อสู้กันพวกเนี้ยเหมือนนักเลงครับแต่จริงๆไม่ใช่ เออ ต่อไปข้อที่ห้าครับคุณผู้ชมเยอะมาก ข้อที่ห้า ทำไม Roblox ถึงปล่อยเกมนี้อยู่เพราะ Roblox ครับไม่เห็นว่ามีอะไรผิด เอาจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทั่วไปครับ Roblox แกจะไม่ค่อยตรวจอะไรเยอะเป็นเป็นเรื่องที่มีตั้งแต่เกม MeepCity แล้วเรื่องนี้ ซึ่งนะครับว่า เกมนี้คือมันมีหลายอย่างที่ผิดมากเช่นการที่เหยียดเชื้อชาติเหยียดสีผิว เหยียดเรื่องของเพศต่างๆคือเยอะมากจริงๆอันนี้ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเกมนี้มัน toxic เยอะ toxic เยอะมากภายในเกมนี้แต่ว่าเป็นปัญหารองที่ทุกเกมมันก็มีครับคุณผู้ชมแต่ที่ปัญหาหลักเลยคือตัวเกมมันเป็นตัวเกมที่ เรียกว่าไงดีอะ ออกไปทางโทนนี้เหรอคุณผู้ชมที่มันเน้นแบบเหมือนกลุ่มแก๊ง พวกนักเลงตีกันอะแล้วมันจะมีการด่าทอเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติภายในเกมแบบนี้ครับคุณผู้ชม และหลายครั้งมากที่หลายคนครับจะหยิบเกม Da Hood เนี่ยเป็นคอนเทนต์ในการด่าชาวบ้านเป็นคอนเทนต์ในการที่แสดงถึงการเหยียดสีผิวนะคุณผู้ชม แล้วก็การด่าทอ เอออันนี้มันก็เรื่องจริงนะทำไมเกมอื่นนะที่มันเป็นเกมแบบ roleplay อื่นไม่ถึงไม่มีการเอาพวกคอนเทนต์นี้ไปใส่แต่กลับมีครับเฉพาะเกมอย่าง Da Hood ก็เพราะอย่างนี้ครับคุณผู้ชมที่คอนเทนต์ตัวเกมหรือเนื้อหาตัวเกมเนี่ยมันเอียงเอียงครับไปทางนี้พอดี ข้อที่หกครับ อันนี้พูดถึงคนสร้างเกมแล้วโอ้ เจ้าของเกมเนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่คนผิวดำแน่นอน เพราะว่าคือเนี่ย we cannot tell based on the avatar or Twitter เขาไม่สามารถอธิบายได้ครับ จากเรื่องของ avatar ภายนอกกับ Twitter แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย คนที่เป็นคนผิวดำจริงเนี่ย เขาจะไม่คิดทำแบบนี้แน่นอนครับคุณผู้ชม เออ คือมันเป็นอะไรที่เรียกว่ามันทำร้ายตัวเขาเองอะ คิดสภาพดูว่าคนผิวดำครับทำเกมเหยียดตัวเอง มันคงเป็นเรื่องที่ประหลาดน่าดู ซึ่งอันนี้เธออธิบายนะครับ ต่อไปครับข้อเจ็ด โหยาวมาก คือเขาหมายถึงว่าคนผิวดำเนี่ยไม่ได้หมายถึงเป็นพวกแบบว่าแค่รังแคเป็นพวกแบบชนชั้นคนหนึ่งอะ คือคนผิวดำเนี่ยคือก็ เรียกได้ว่า มีหัวใจนะครับคุณผู้ชม ประเด็นเลยคือเกมเนี้ย มันมีการแบบว่าเหมือนเหยียด เหมือนแสดงถึงความเข้าใจผิดนะครับกับคนผิวดำหลายคน เออก็สังเกตจากที่ผู้เล่นหลายคนนะครับพยายามปรับสีผิวตัวเองให้ดูดำขึ้น เพื่อทำการเรียกว่าเป็น streetwear หรือเป็นการแต่งตัวแบบเรียกว่านักเลงคุณผู้ชม ก่อนที่เข้าเกม ซึ่งนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยคือถูกต้องหมดหรือเชื่อมต่อกัน ประมาณว่าหลายคนที่เล่นเกม Da Hood นะครับพยายามนะครับ จะปรับตัวเองให้เป็นคนผิวดำ เหมือนเป็นการแสดงให้ถึงแบบเข้าใจผิดกว่าเดิมอีกว่าเฮ้ยคนผิวดำต้องตีกันอะคุณผู้ชมในเกม Da Hood นั่นแหละ <laughs> ประเด็นอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงไหมนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นเกม Da Hood มาก่อน เออแต่ผมอาจจะไปแวะดูบ้างถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมไปส่องๆดูว่าเออมันเป็นจริงหรือเปล่า เรื่องนี้ นี่ นี่ไม่ใช่แค่เกมนะครับ แต่นี่คือเกมที่โชว์ครับ เด็กถึงเรื่องของ คนผิวดำ อันนี้เธอพูดถึงในมุมมองของคนที่ไม่เคยเล่นเกม Da Hood หรือไม่เคยเห็นคนผิวดำมาก่อนนะคุณผู้ชม เป็นการสร้างความเข้าใจผิดครับว่าคนผิวดำเป็นแบบนี้ ซึ่งนะครับว่าหลายอย่างเนี่ยที่ตัวเกมได้โชว์เนี่ย จะก่อให้เกิดถึงการเหยียดสีผิวอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเธอมองเป็นแบบนี้นะ เป็นการสร้างความเข้าใจผิดครับให้กับเด็ก ซึ่งในด้านของ ยูทูบเบอร์อย่างเบียร์เนี่ยก็มีการอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคุณผู้ชม อันนี้อธิบาย นี่ ทุกคนคือไม่เข้าใจครับว่า ทำไมการเป็นตัวแทนถึงสำคัญ อันนี้พูดถึงเรื่องประเด็นอื่นนะไม่น่าเกี่ยวกับเกมนี้ แต่ด้านของแคทเนี่ยยกตัวอย่างมานะครับ จากหน้าของ Twitter นี้ ข้อเก้าคุณผู้ชมมีอีก แม้ว่าประสบการณ์เนี้ยหรือเกมเนี้ยคือ แค่ว่าไงอ่ะ อาจจะไม่พิเศษนะครับสำหรับคนผิวดำ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือเกมเนี้ยคือเป้าหมายครับ คือการที่ เหมือนเป็นการทำให้คนผิวดำเนี่ยดูแย่กว่าเดิม เออ <laughs> เหมือนเจาะจงมาก ซึ่งนะครับว่ามันชัดเจนมากจากการที่ใช้ว่า Da Hood นะคุณผู้ชมที่มันแสดงครับจากว่า The Hood อันนี้ชัดเจนมากนี่มีข้อความเพิ่มเติมด้วย เป็นข้อความครับที่อธิบายมานะครับ All the hood game used to play the game อธิบายมากเลยว่ามีอะไรบ้าง มีการเหยียบพงเหยียบเพศ แล้วก็คนสร้างเกมได้ confirm ว่าเป็นคนเอเชียนะคุณผู้ชม แล้วก็เพื่อนของเขาเนี่ยใน TikTok เนี่ยคือเป็น dev เป็น mod ของเกมนี้ด้วย มีการเปลี่ยนนะครับหลายอย่างไปในเกม เมื่อเขาโดนเผาขึ้นมาเนี่ยคือก็โดนหาว่าเหยียด พูดตามจริงเลยคือมันเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าน่าเกลียดมากใน community เกมนี้ อธิบายอย่างมากโลโก้เคยเป็นเกม อันนี้อธิบายอันนี้ไม่เกี่ยวกันมั้ง Hitting with the Whip อ๋ออันนี้พูดถึงเกมเก่านะ ไม่เกี่ยวกับ Da Hood อ่านก่อนอันนี้อ่านก่อนพยายามอ่าน มีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่น่าจะมีแล้ว แต่ที่ชัดเจนเลยคือในเนี้ยอธิบายครับว่าทางด้านของคนสร้างเกมเนี้ยคือเป็นคนเอเชีย ไม่ใช่คนผิวดำไม่ใช่คนอเมริกาด้วยประเด็นนะคือเหมือนเป็นคนที่ดูหนังมาแบบหนังแก๊งสเตอร์บ่อยอะแล้วมาทำเกมเนี้ยขึ้นมาคุณผู้ชม คนสร้างเกมครับ อันนี้ก็เป็น Twitter ใช่ไหมเป็นคนสร้างเกมหรือเป็นคนทักมาวะ เดี๋ยวเขาเช็คก่อน <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะนี่เชอก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะครับคุณผู้ชมตัดภาพมาเฉยข้อสุดท้ายครับ อันนี้ตอบกลับกับคนที่จะเถียงกันนะคุณผู้ชมตอบกลับว่า ถ้าคุณมาพูดถึงว่ามันเป็นแค่เกมเนี่ย หรือฉันไม่เห็นในผิดปกติเกมเนี้ยคุณคือคนเหล่านี้คือหนึ่งเป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญา หรือไม่ได้อ่านโพสต์นี้โอ้โหอันนี้แรงนะคุณผู้ชมแรงมาก หรือเป็นคนขาวและเหยียดสีผิว หรือเป็นคนที่เป็นคนผิวดำนะครับ แต่พยายามนะครับ จะทำตัวให้เป็นคนผิวขาวหรือทำตัวให้แบบแตกแยก อันนี้คือผมบอกเลยนะ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบอะเมื่อมาเจอข้อความนี้คือต้องดุ้งบ้างแหละโอ้โหนี่เจ๊กระดาษกูใช่ไหม <laughs> จริงๆเรื่องนี้ผมไม่ค่อยอยากจะเถียงอะไรมาก เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จนะครับ แล้วก็ข้อมูลนี้ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่ เป็นข้อมูลที่คนไทยหลายคนไม่ทราบอะกับเรื่องของประเด็นเรื่องของการที่ตัวเกมเนี้ยมันเน้นคำว่าไทโรนไทโรนเทรนนะคุณผู้ชม ถ้าใครทราบเรื่องไทโรนเทรนในคอมเมนต์ก็ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าที่เธอเน้นเนี่ยคือไทโรนเนี่ยเป็นเรื่องของพวกการที่แสดงถึงการเอ่ยถึงคนผิวดำที่เป็นพวกโจรอ่ะหรือเป็นพวกนักเลงอ่ะอันนี้ที่เธอพูดนะนะในข้อที่สามซึ่งก็ได้เป็นเรื่องหนึ่งที่ก็น่าคิดนะครับ เอาจริงหลายคนก็ไม่ค่อยชอบเกม Da Hood นะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่ามีกระแสพวกเหยียดสีผิว toxic หรือหนักสุดคือมีการเล่นสิบแปดบวกมาในเกม แต่เรื่องนี้ครับเป็นการพูดถึงครับในมุมหนึ่งที่เป็นมุมของคนเล่นเกมครับที่หลายคนมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมอ่ะแล้วมันแบบเหมือนเป็นการแสดงถึงความเข้าใจผิดให้กับคนผิวดำมากขึ้นอ่ะภายในเกมนี้ ซึ่งเรื่องนี้คือหลายคนก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยนะครับกับประเด็นของ Twitter ที่แคปพูดมา ซึ่งตอนนี้คือเธอเนี่ยพยายามจ่อนะครับจะให้เกมนี้คือโดนแบนเพราะว่ามองว่าเกมนี้คือไม่โอเค มองว่าเป็นเกมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นการที่เหยียดสีผิวชัดเจนนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นการแสดงความเข้าใจผิดด้วยอีกทั้งหลายคนครับในเกมนี้เยอะ บางคนเถียงว่าเฮ้ยพี่เกมก็มีเกมเยอะไม่ใช่หรอที่เป็นเกมแบบเหยียดสีผิวเอาจริงๆเลยคือเกม Da Hood นะครับมันเด่นมากหลายคนเจอได้ นั่นแหละเลยเป็นประเด็นขึ้นมาถามว่าเกม The Street อะที่มันเป็นคอนเทนต์คล้ายกันเนี่ย มันมีปัญหาไหม ผมก็เคยเล่นมาแวะดูนะครับผมก็มองว่า The Street มันก็ปกติดีนะเพราะว่า The Street เนี่ย เกมมันไม่ได้มีการเอ่ยถึงนะครับว่าตัวละครเป็นยังไงถ้าดูจากเกม Da Hood จะเห็นได้ว่าตัวเกมเนี้ย มาพยายามเน้นนะครับว่าตัวละครที่มันเป็นแก๊งสเตอร์เนี่ยคือคนผิวดำ ไม่ใช่คนผิวขาวไม่ใช่พวกนักเลงทั่วไป แต่เป็นคนผิวดำที่เป็นแก๊งสเตอร์ ซึ่งเกมอย่างเงี้ยคือเป็นเกมที่เรียกว่ามันเจาะจงมากครับว่าจะสื่ออะไรนะคุณผู้ชม ถ้ามันมีความวุ่นวายครับเกิดขึ้นมาเนี่ย Roblox ก็คงไม่ปล่อยครับกับเกมนี้อย่าง Da Hood นะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้คือเอาตรงเลยคือมันเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่ามันไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับสำหรับหลายคนที่เห็นประเด็นนี้เพราะถ้าเราเป็นคนไทยก็มองว่าเฮ้ยมันก็ปกติดีไม่ใช่เหรอ มันก็เป็นแค่เกมอ่ะมันก็เป็นแค่การเอาคนผิวดำมาเป็นตัวประกอบภายในเกม ส่วนเนื้อหาภายในเกมก็เป็นเนื้อหาที่อ้างอิงครับจากเรื่องของพวกนักเลงแต่ที่เธอตอบกลับมาคือมันเป็นการที่เหมือนเป็นการแสดงความเข้าใจผิดครับว่าคนผิวดำเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ซึ่งความจริงเนี่ยคือไม่ใช่ อืมอันนี้ความเห็นหลายคนเนี่ยต่างกันมากนะกับเรื่องนี้ เออแต่ส่วนใหญ่จะเอียงไปที่ว่ามองว่าเกมนี้มันไม่เหมาะเพราะเกมนี้ปัญหาเยอะๆคุณผู้ชมหลายคนก็ไม่ค่อย support เกม Da Hood นะกับเรื่องนี้ งั้นคุณผู้ชมครับคิดว่าเกม Da Hood เนี่ยสมควรโดนปิดไหมนะครับหรือไม่สมควรโดนปิดก็คอมเมนต์กันมาได้นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปไปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ครับมีกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไปนี้ครับสวัสดีครับ